การแข่งขันเทควันโดเวิลด์กรังด์ปรีซ์สนามที่ 1 ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี รุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิง เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยในรอบชิงชนะเลิศ เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ อันดับ 2 ของโลก พบกับอาเดรียนา เซเลโซ อิกเลซิอัส มืออันดับ 1 ของโลกจากสเปน สำหรับยกแรกพาณิภัคชิงจังหวะดักเตะเข้าหัวของจอมเตะชาวสเปนในช่วงท้ายยก ทำเอาชนะไปก่อนด้วยสกอร์ 4-1 ขึ้นนำ 1-0 เกม ส่วนเกมในยกที่ 2 ยังคงเป็นพาณิภัคที่ป้องกันตัวเองได้ดี บล็อกลูกเตะที่ลำตัวและหลบการโจมตีที่หัวได้เกือบทั้งหมด ทำให้จอมเตะสาวไทยขึ้นนำก่อน 3-0 แม้ช่วงท้ายยกจะโดนไล่ตามมาเป็น 3-2 แต่ยังคงประคองตัวเอาไว้ได้ จบเกมจอมเตะสาวไทยเอาชนะจอมเตะชาวสเปนไปได้ 2-0 ยก ด้วยคะแนน 4-1 และ 2-3 ทำให้คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองพร้อมรับเงินรางวัล 5,000 เหรียญสหรัฐ จากชัยชนะในครั้งนี้ทำให้พาณิภัคเก็บคะแนนสะสมเพิ่มเป็น 60 แต้ม รวมเป็น 452 คะแนน ขยับเข้าใกล้อาเรียนาที่มีคะแนนสะสม 454 คะแนน